6 มีด
ครับวันนี้ผมมาจากบริษัทไทยเอเวอเรสต์จำกัดสาขาเชียงกลมนะครับได้มาติดตามหาลูกค้านะครับน้าสีนะครับอยู่บ้านชมหน่อยนะครับ
700
ผลผลิตมันเป็นยังไงครับ เรื่องผลผลิต
มันก็รักษามาตรฐานของมันอยู่
ครับ
รักษามาตรฐานของมันคือการออกเพราะเฮาบ่ได้ใส่อย่างอื่น
ครับ แล้วยางน้าสีนี่มีจากพันครับเนี่ยจากต้น
หวาน มีอยู่1,100
1,100ที่กรีดเบื้องมันบ่ครับ
แม่น
ล่าสุดเนี่ยเอา
ล่าสุด6 มีด
6 มีดเท่าไหร่นะสีเอาไปขายได้กี่จักกิโลครับ
757 กิโล
โอ้ บ่ถือว่ามันเกินคาดอยู่เด้ สิได้อยู่ประมาณนี้ตลอดบ่ครับ
สิได้อยู่ประมาณนี้ตลอดลังเทียกะ6 มีด6 มีดลังเทียก็ได้800ก็มี
6 มีด800แล้วประมาณว่าพวกนายงนายางที่เอา ตัวหน้ามาใส่เนี่ยครับ เป็นจังไงเนี่ย
เอามันกำลังดีขึ้น
หน้าปกติอะครับ
มันกำลังดีขึ้น
หน้าปกติมันนิ่มดีปะ
นะปกติบ่ช่วงนี้มันบ่คันได้ใช้เพราะว่าช่วงหน้าฝน บ่ได้ใช้บ่คันได้ใช้
ครับแล้ว หลายปีที่ใส่มานี่ รู้สึกว่าเห็นเชื้อราบ่ราเส้นดำอย่างนี้นะครับ
ล่าเส้นดำในหน้ายาง
ครับ
เอาบ่มีเด้ล่ะ บ่มี
หน้ายางมันก็สิบ่แห้งพร้อมนี่ตัวนี้
บ่มีบ่มีบ่เห็นบ่มี
อย่าง2 มีดนี่ก็ครึ่งโปะแล้วโปะอันนี้โปะจักลิตรจักอันนี่
โปลิตเครื่อง
โปะลิตรครึ่งนี่นะ
โปโลเครื่อง
โลครึ่งเนาะเอาหลายคนนะครับขั้นเบิ่งบ่อยกับราศีคุยกันอยู่ขั้นบ่เสือเรื่องผลผลิตนะครับก็เอาไปทดลองใส่เบิ่งนะครับสำหรับเอเวอเรสต์นะครับ ส่วนราศีนะครับอยู่บ้านชมน้อยตำบลชมเจริญอำเภอปากชมจังหวัดเลยอย่าลืมครับคิดจะเพิ่มผลผลิตคิดฮอดเอเวอเรสต์ครับ